ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านางสาวพุทธชาติดำเนิน พนักงานราชการตำแหน่งครูกศนตำบล รับผิดชอบศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาดี ภายใต้การบริหารงานโดย นายปุณรัตน์ศรีทาพุทธ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดหนองคาย รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้าพเจ้า ครูกศนตำบลนาดี ได้จัดบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อบริหารจัดการในส่วนข้อมูลพื้นฐาน สกรระดับตำบลนาดีอย่างครบถ้วนและถูกต้อง ซึ่งสอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของหน่วยงาน และมีการรายงานผลปฏิบัติงานตามระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกรระดับตำบล ข้าพเจ้าได้ดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผน สอง มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบท สภาพปัญหาและความต้องการจำเป็น ร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สาม มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา สี่ มีการจัดทำแผนเสร็จตามกำหนดเวลา ห้า มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด รวมทั้งมีการสรุป ประเมินผล รายงานผล และจัดทำแผนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้ามีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมด เจ็ดสิบ คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน หก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบห้า คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบเก้า คน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลลงทะเบียนของนักศึกษา จัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม ทั้งภาคเรียน มีวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเรียนของนักศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบถอดบทเรียน จำนวนนักศึกษาเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดห้าเจ็ด และจำนวนนักศึกษาเข้าสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากโปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ เทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบัน ย้อนหลังไป สี่ ภาคเรียน ผู้ลงทะเบียนเรียน สิบ คน ผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หก คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน ผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนผู้ลงทะเบียนเรียน เจ็ดสิบ คน และจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน จำนวน หกสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดห้ เจ็ด ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ จากโปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ขึ้นไป มีจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสี่สอง ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุเป้าหมาย จำนวน หกสิบเอ็ด คน ทำได้ หกสิบเก้า คน ซึ่งเกินเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงาน สถานศึกษาที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย จำนวนผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่เข้าร่วมกิจกรรมร้อยละ เก้าสิบ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพ พัฒนาตนเอง ชุมชนและสังคม ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรช่างสกรีน การเสริมสร้างค่านิยมความรักชาติ และความภูมิใจในความเป็นไทย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย ให้แก่กลุ่มเป้าหมายจำนวน ห้า กิจกรรม มีผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายทุกกิจกรรม คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย อาทิเช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน รถโมบายเคลื่อนที่ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จำนวน ห้า กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมวาดภาพระบายสี กิจกรรมสร้างเสริมนิสัยรักการอ่าน ทายคำจากภาพ กิจกรรมนิสัยรักการอ่าน กิจกรรมพับสื่อการสอน และกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ข้าพเจ้าได้รับความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในตำบลนาดีเป็นอย่างดี ในการจัดกิจกรรมและดำเนินงานในด้านต่างๆ อีกทั้งข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย อาทิเช่น ร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านสัญจรตำบลนาดีทุกเดือน ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายตามนโยบายเร่งด่วนและจุดเน้นของรัฐบาล กระทรวงศึกษาธิการ จำนวนทั้งสิ้น สิบห้า โครงการ อาทิเช่น โครงการพัฒนาสถานศึกษาสู่การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ผลการปฏิบัติงานที่ดี การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ข้าพเจ้าได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาอาชีพ การสร้างมูลค่าของสินค้า การต่อยอดอาชีพ การเสริมรายได้ให้กับประชาชนในตำบลนาดี ที่เข้ารับการอบรมจากกลุ่มอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ วิชาการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ของศกรระดับอำเภอเฝ้าไร่ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานอื่น ๆ ที่ข้าพเจ้าได้รับมอบหมาย คืองานพัสดุ งานข้อมูลสารสนเทศ และการรายงานข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส งานพัฒนาหลักสูตร สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา โครงการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อสร้างเครือข่ายดิจิทัลสู่ชุมชน งานส่งเสริมภาคีเครือข่าย และเป็นคณะทำงานโครงการต่าง ๆ ทุกกิจกรรมที่จัดขึ้นของ ศกร ระดับอำเภอเฝ้าไร่ ข้าพเจ้านางสาวพุทธชาติ ดำเนิน ครู กศน.ตำบลนาดี สังกัดส่วนส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครู กศน.ตำบลเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณค่ะ